มึงทำตัวโง่มาเลยตอนเราอยู่ใกล้ๆอิตาลีมึงรู้ไหมอ๋อเนอะฉันนี่วะใช่มึงแหละปกติก็ฉลาดตอนตอนมึงไปอยู่ใกล้ๆมันก็แบบปุ๊บไอ้เรื่อนี้มาจากไหนวะมันกลาเป็นสีที่ฉันสังเกตโอเคกูว่ามันเข้าใจอะไรสักอย่างว่ะเห็นไหมขนาดนม้กูไม่ยังเห็นด้วยเลยเขาเห็นด้วยกับฉันหายากเลยเนี่ยมึงรัเปล่ากเลยหายากมาร์กี้มึงพูดสิดเลงไอ้บูไงบัวพูดถึงปีศาจชัดๆเลยเหฟอร์เฟกต์ซามมิ่งโยฟูชิกโล มาทดสอบอะไรกันฮะอแค่ดูนะเอออิตาลีของโปรดมันคืออะไรมึงกำลังทำอะไรอาหารฝั่งฉันก็คือชามข้าวแล้วก็อาหารข้างบนอะไรนะอาหารข้างบนมึงเอาจริงดิอ๋ออะไรก็ไม่เจาะจงตรงไหนเลยนะนี่ฉันต้องเจาะจงด้วยเหรอถ้ามึงตัถามว่าอะไรคืออาหารโปรดแห้ก็ใช่มึงไปสามารถพูดได้อาหารข้างบนไม่ใช่กรตอบด้ได้ซับ กูไม่คิดว่าการทดสอบมันจะได้ผลนะเว้ยไอ้หนุ่มอะไรไม่ได้ทำตัวโง่ซะหน่อยนี่ไม่ยังไม่ใช่หรือเปล่าฉันก็ชอบเขาเหมือนกันนะแต่ต่างกันไหมฉันไม่ต้องันไม่รักสิบปีที่จะบู้หรอวะโอเคโอเคกูตัดสินใจแล้วว่าจะได้อะไรเป็น t o p p i ้ g ก็ฉันก็เหมือนกันแหละงั้นเราลุกคอ่กันดีกว่าก็ได้ เดี๋ยวเขาไมพวกเราทำะ่ะเพื่อความสนุกถ้าเราพุบอกันเลเวลเสียงันดีกันนะเพื่อความโอเคก็ได้ฉันจะเลือกงิงไก่มิดบอลโอ้พระเจ้าจอร์ดโอ้ยยยยยมยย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 ยเยอยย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 ยกิยตยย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 ย อจาจารย์มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฉันได้ยินพวกเธอทั่วโรงเรียนเลยแต่ฉันลงมากินข้าวสักถ้วยหนึ่งนะพวกเธอสองคพูดอะไร o ้ my god จะข้าวมืดบอลเลยตอนเนี้ยใช่ต้องรีบไปเอาเขาเลยดีกว่าจากรหาัสที่หนึ่งในโตเกียวใช่ไหมจากที่หนึ่งในโตกีากที่หในโตเกียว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 โตเกีย แฟงเถอะโนาลากับอิตาลีอยู่ด้วยกันเพราะมึงอยู่ด้วยกันสามตัวทิ้งปนหัวเข้าไปใหญ่อขอโทษนมา,มากิมมึงถามเรื่องนี้ด้วยมากิกูไม่ทำใช่ไหมมมงเห็นอย่างว่ากูหมายความว่าไงาโนาลาใช่เดี๋ยวมาถูกมากิฉันคิดว่าฉันถูกพาไปล้อบอิตาลีอะไรนะเกิดอะไรขึ้นกับนั้นหรอปะอีกคนมีคนพาขี้นะเหมือนเมนอมิระมาคิที่นี่เ้ย

แล้วกูล่ะใช้หัวเบกากพวกกลับมาละโอเคแต่ลิศเนี่ยมันก็อยู่นี่แล้วกูอยากจะถามพวกมึงสั่งคนอะไรอะไรอะไรคือยี่สิบคูณสามลจะรู้ได้ไงกจะรู้ได้ไงแล้ววกนี่นไงวะคงแมงงงกันทั้งสองเลยนูบาร่ามันจะหลานในเวลาอื่นนะเว้ยอิตาดลีแค่แค่เชื่อความโง่ก็ได้ไปโตเกียวกนดีกว่า อาจารย์มาเนี่ยเลยมะยูจีผมมาแน่ๆล่ะถ้ามากี่ไม่แบกผมนายด้วยผูชิโไร่ขอบคุณเนตาโดรดิเอาหน้าเอาหน้าขอร้องมาถึงนะก็ได้ก็ได้โอ้ยคืว่าชามข้าวก็ไม่ได้แย่นะข้าวกับคิงมิอลได้กับคิงมิอลไม่กูมีนายก็ติดเชื้อไปด้วยเหรอ Don't kill, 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 do kill.